ตาเมื่อกี้เก็บได้บูย่าแล้วอะลุง ว่าลุง ย่าแล้ว มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอุ้ยอุ้ย
Killing spree.
พี่มินให้เม็ดเดียวอะ พี่มินเขาก่อน พี่ เมื่อกี้ พี่มินให้เม็ด อุ้ย
Wipe out.
เวอร์พี่เลย โคตรเวอร์เลย อันนี้ต้องได้ที่หนึ่งนะเราห้ามตายที่แรกเด็ดขาดเลย
กำลังจะเปิดเลขห้อง
แทงที่เราเสียมากเลย
ใช่เหรอลุงยังไม่ทันได้กด เน็ตลุงปิงนะลุงแค่กดดูเฉย
ลุงอยู่สาขาแรก กำลัง พี่มิน แล้วพี่บูมอะลุงหนวด
สาขาสองไงที่ตรงนั้น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
คุณบูม
สู้อย่าง
ว่า
แอบด้วยเด้อ
มีสไตล์
<laughs> เออต้องหาต้องวินเนี่ย
ไปลุง เดิมไปหรอ ลุงไม่เสร็จหรอ กลัว ที่แรกเลยนะลุง
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ลุงน้อยหน่อยมีน้อยมีน้อย อย่าไปคุยอย่าไปเครียด
สามตัว
อย่าไปอุ้ย
ได้ปืนแล้ว
ลุงไม่ไปสัน
ได้ปืนแล้ว
อุ้ยเออไม่เดียวไม่เดียว นักแข่งนะน่ะมันนักแข่งมันนักแข่งมันนักแข่ง ลุงลุง ลุง ไปแล้ว ลุงมินพี่มิน โอ้ยเอาเรื่องอีกตัวหนึ่งเอเคมังกร
ขอบคุณนะ
นั่งนั่งนั่ง เออไม่ทัน
แต่บอยตัวเดียวเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ตายหมดอะ ไปอะ หารตกตูด
ไปที่คลังแสง
ยังไง
นะไม่ใช่ผมนะ
พี่มิน
ผมนะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมเมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นสกายฉลามอ่ะเม็ดเดียวสองเลยโคตร
ผมวิ่ง วิ่งเล่นวิ่งเล่นเมื่อกี้
หน้ากากของราชันแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่บูมรัดเมื่อกี้เห็นเลยอ่ะพี่บูมรัดอ่ะ
โอ้มันโดดมา
ไม่ใช่พี่บูไม่ได้รัก
โอ้เมื่อกี้พี่บูมแบบ damage 20อ่ะอ๋อ
สลิดพี่ยังไม่ขึ้นเลย
อะไรพี่มิน
เอาปืนระเบิดมาไงวะ
พี่มินนั่นแหละ ไม่ต้องมั่วๆเลย
อ๋อ ผิดอีกอะ
พี่มินนั่นแหละ พี่มินนั่นแหละ
โอ้เมื่อกี้จะยิงลมอ่ะมันวิ่งมาหาลูกปืนอ่ะ
โอ้ยอ่ะ วิลุง อีก ลุงไม่
พบศัตรูแล้ว
คนบ้านหรือเปล่า
ก็เดี๋ยว
ห้าวจัง
ขอกระสุนหน่อย
เดี๋ยวเจอ พี่มินซ้ำศพ
ชั้นสองชั้นสองยังอยู่ชั้นสอง
<laughs> ฆ่าฉันเลย ไปลุง เออ เล่นตามสไตล์เด็กเกรียน อยู่ล่างแน่เลยว่ะลุง เนี่ยใช่ด้วย
ชั้นสองเอ้ยชั้นสามครับ ครับลุง
พี่บูมหัวหน้าแคนผม
ขอไอซ์วอลหน่อย
เอาไอ้วอลหมดดีกว่า
ขอบคุณนะ
อุ้ย พี่มินกินยาให้มันก่อน กินยาให้มัน ไม่รับยาจากมือพี่มินด้วยอ่ะอุ้ย
เอาขึ้น
ลุงเท้าขึ้น
อยู่ชั้นสองข้างหน้าผม
พี่บูมเท้าขึ้น เหงาอยู่คนเดียว
Double kill.
ไม่มีปืนไอ้นี่เลยอ่ะไม่มีปืนลิงอ่ะ ทิ้งยา
ของอยู่นี่
เฮ้ย
ทำยังไงวะเนี่ย แล้วมันตายข้างบนอ่ะ
มีกดป้องมีกดป้องเหลืองให้ด้วย
ซื้อไปซื้อไปซื้อ
ได้ ลุง อีกแล้วน่ะ อุ้ยใครวะ ลุงต่อตาต่อไปเปิดเลขห้องนะ เตะออกให้หมดเลย มาวัดกันว่าใครจะมือไวกว่ากัน ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้นี่ เล่นเยอะแล้วให้คนอื่นเล่นบ้างก็ได้ ไม่
ดู skill รถ skill รถอ่ะ อ้าวเดี๋ยวเอาเวฟทรงเชียงไปชนมันก่อน
ไหนเนี่ย โอ้
Triple kill.
ลุงเปลี่ยนชื่อมาเหรอ ตอนแรกลุงไม่มี ตอนแรกชื่อข้างหลังลุงเป็น K9 ไม่ใช่เหรอ
เจ็บแล้ว
ลุง
โอ้โห
เฮ้ยสองตัวสองตัว
Quadra kill.
ตีใหม่เอาตีใหม่ เต็มที่เต็มที่ครับ
อุ้ยแม่งแรงจัดเลยลุงหลังหลังหลังพี่มิน
เต็มที่เต็มที่แล้วน้อง
พี่มินพี่มินเข้าหลังให้หน่อยเข้าหลังให้หน่อยพี่มิน
รอนะ
เป็นแว่ ตัวมันตัวมัน ชุดดัง รถดังงูยิงไม่โดนยิงไม่โดนไม่ล็อกเป้าไม่ล็อกเป้า
มันทับขึ้นมีตัวอีกนะ
ชุดดังงู ชุดดังงูไม่ล็อกเป้าไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
จะขับเวฟไปชุบพี่เดี๋ยวขับเวฟไปชุบ
ไหนไหนไหนเวฟอยู่ไหนเวฟอยู่ไหน
จบเลย
เวฟหายดิโดนขโมย
อุ้ยนี่นี่เมื่อกี้มันจะหายหรือเปล่า เห็นไหม หายเลยนี่ หายเลยอย่ามัวแต่เล่นดิ
ลุงเดี๋ยวชุบเองโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ทันแล้วน้อง
ไปยังไม่ถึงเลยอ่ะ โอ้
อย่ามัว
ยกรถไปแล้ว เฮ้ยมีตัวมีตัว
ขับรถดีๆแมปนะ เคยเป็นแล้วนะ
เฮ้ยมันขึ้นไปทำไมวะ
ขับรถดีๆ
มันขึ้นไปทำไม ให้ไปวะมันขึ้นไปปะวะ อ้าวหายไปไหนวะ อ้าวหาย
อุ้ยเอ้ยเอ้ย ลุงลุงลุงขึ้นจานดาวเทียมกับผมนะ
อ้าวเอ๊ะมันขึ้นไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นตัวอยู่ หายอ่ะดีดเหรอ
ไปลูดูเดินเดินเดินลีมกดูตอบตอบตอบ ตอบนอมีนอบนอบนอมีนอบนอบนอมีนอบนอบ
เฮ้ย เฮ้ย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  ไปลงไปลง เสียงสลิงใครอย่างเมื่อกี้
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยิน
พี่บูม
เจ็บมากอ่ะ
มันวิ่งไปถึงเกิดเกิด
เอา
ลุงมันอยู่ไหนนี่
Dominating.
โอ้พี่บูม โอ้ไม่ดีเลย
มัน
ฮะ ไหนอ่ะ
ให้ตัวละ1 บาทเลยลุง เราเล่นไม่มีตังค์
ตรงเช็คกัน ไป
ใจรถใจรถไปแล้วเว้ย แตกยังนี่
อ้าวไหนอ่ะ
วิ่งได้เหมือนที่ได้ขี่เลยไปแล้วน้องวินมาตายไปแล้ว
เอา เอาพี่น้อง
พี่
ไปพี่ได้คิวมั่งเถอะ
โอ้
พี่บูเสียงเข้ม
ตัวเดียววางกับระเบิดกี่ศพวะน่ะ
อุ้ยน่ะ เห็นไหมเห็นไหมทำไมไม่ยิงอ่ะทำไมไม่ยิงไม่เล่น
ตัวลงใหม่
ตีเลย ตีเลยนี่
ข้างล่าง
เออมันยิงกันอยู่
สามตัวแล้ว มา
เอาเรื่องเอาเรื่อง
สามตัวแล้วน้องมินนะ
อุ้ย พี่มีน
ชุบแล้ว
พี่มีน พี่มีนแลกกับมัน
ไปคลังแสง
แลก ลุง เราต้องยื้อชีวิตลุงขึ้นมาใหม่ ลุงโดนตรงไหนนั่นนะ อุ้ย
พี่บูมเท้า
โดด้าโดด้า โดดา มาดิ หนีขึ้นป้อมหาทุกตู่เลย
เขาขึ้นทางขึ้น
หนีไปแล้ว
ความตรง
นู่นนู่นนู่นหนีไปนู่นแล้ววิ่งหนีหางทุกตู่ไปแล้วนะ
เอาแล้ว
เฮ้ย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  โอ้ย
บน
ตัวอะไรไม่ทันเลย
ตัวหลังได้ตัว
บนนู่มีปะ ไอ้บอลแลมโบอ่ะใช่ไหม้
โอ ย
บนป้อมมาดิน้องมิน
ลุงช่วยด้วย
ป้อมไหนอ๋อป้อม
เดียว
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
จุบได้ เดี๋ยวเรา สวยสวยสวย สามตัวน้องหนึ่งแล้วน้องมินตรงปั๊มน้ำมันนับนอกแล้วนอกแล้ว
อุ้ยลุง ช่วยด้วย
ตัวป้อมโดดลงมาแล้ว
ใครเป็นนักปั๊มเพื่อนอ่ะ
เอ้ยตัวบนป้อมขึ้นป้อมแล้วมาแล้วด้วย
ปั๊มเนี่ย
โดนข้างบน
แม่ไปทำงานไหน
น้องมิน จุบข้างเขาแพงได้ไม่ได้ คนเอาโดนซ้ำ โอ้โหบนเขาอีกสี่ตัว บนหัวเราอะ
พี่มิน ยิงไว้นะ
ข้างหลังเราสี่ตัวนะน้องมิน
ห้ามโผล่นะอย่าโผล่นะพี่มินเนอะ อุ้ย อุ้ยจังหวะนี้เอาไง
Unstoppable.
เอาไงไม่เดียว
ตัวน้องมิน
พวง อ่ะ
วางบนเขานะสี่ตัว
พี่มินเติมเยอะปะเนี่ย ตรงตู้มี ชุบใครก่อนก็ได้ ลุงไม่ต้องเสียหรอกสละ
<laughs> จ่ายค่าตา
ลุงเหยียบเหรียญให้พี่มินก็ได้ โอเค
200
พี่มินเอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่อง โอ้โหให้เหรียญไม่ทันอีกอะ
แต่ประเด็นจะลงตรงไหนเท่านั้น
มาไหนวะตัวไหนวะมันฆ่ากูอ่ะ ไอ้เพื่อนไหนวะคุณตัวไหนวะ
Rampage.
ลุงเหมาตู้อ่ะ ลุงล้มวงเหรอหรือว่ามีคน ด้วยไม่มีของไว้เนี่ย กระสุน AR ไปหมดเลยอ่ะ มันเป็นนักขุด นี่เอาไว้ที่นี่เราสั่งสอนได้หน่อย นี่ไงตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยตรงไหนวะ โอ้ยอีกแล้วเชี่ยไอ้นี่อีกแล้ว ตัวนี้อีกแล้ว ไม่ได้ยังชุบไม่ได้แน่นอนฝากความหวังไว้ให้พี่มินกับ พี่บูม ตามเมื่อกี้เก็บได้บูย่าแล้วอะลุง ว่าลุง ย่าแล้ว มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอุ้ย อุ้ย
Killing spree.
พี่มินให้เม็ดเดียวอ่ะ พี่มินเขาวงก่อน พี่ เมื่อกี้ พี่มินให้เม็ด อุ้ย
Wipeout.
เวอร์พี่มินเลย โคตรเวอร์เลย
น้องมิน
เวอร์จัดโปโปโป
บนเขาข้างหน้ามันอะไปมา
ตั้งแต่ซองเม็ดเดียวแล้ว
ขอบคุณนะ
ซองเม็ดเดียวอ่ะ
เนี่ย
มึงงั้นเลยเติมเยอะๆอ่ะ
เหรียญ ได้
พี่มิน อยู่สาขาเลยนี่ ได้เลย วงแรงก็นี่ 3 3 2 4 2ไหวปะไหวปะ ไหวชิว อุ้ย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 2-2ว่า ขอที่หนึ่งนะไว้เพื่อน อ้าวอย่างวัด
อุ้ยตรงขวา
บูท
แต่
บูทเม็ดเดียว
ขวาเอ้ย มี
อุ้ย โปชัดชัดพี่มินอะโป
ขอบคุณนะ
มา ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายมี
แล้วลูกศิษย์ลุงเหรอ
หิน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 มาพี่ ไป
อุ้ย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  วันนี้พี่มินตัวปวด อุ้ยอุ้ยว้าย ล้างเลย มั่ว
That's right. I'm the game champ. <laughs> Old news.
ดาเมจ69ไม่ค่อยเอ็กเท่าไหร่ ไม่อยากแอคเลยบวก69อ่ะ